ป๊าด สันเขื่อนตัวเนี่ย โอ้พอๆเป็นกัน
แม่ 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 แม่หายไปใส่มาเบิดมือ โอ้ย แม่
จะเปิดย่างไหน ย่างขาป่ามั่งสิละมดเขา ย่างดีๆเด้อพ่อก็บ่ได้เอาไอ้รองเท้ามานำมึงก็บ่บอกพ่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังอะ
เสียงฟันต้นไม้ เสียงนี่มันต้องเป็นเสียง
เสียงไออิน
เอ้ามันคือหู
เอ้า ข่อยจำจังหวะเราฟันได้
ฟันยังไง
ก็ฟันปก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 นี่ดิ
โอ้ยมันคือสิหูดีเนาะ เอาจังสิเดี๋ยวให้อีหล่าไปนอนตกเบ็ดถ่าพ่ออยู่พุ่นเด้อ
นอนตกเบ็ดนอนตกเบ็ด
อืม เดี๋ยวพ่อสินำไปพ่อสิไปขุดร่องน้ำอยู่พุ่น
ไหนก็ได้พอ
จ้าเดี๋ยวพ่อไปหาเด้อ อุ้ย นี่ว่าว่าที่ลูกเขยไหมมันคือมันกระดอกกระเดียแท้ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปแอบเบิ่งจักหน่อย โอ้ นี่ตัวว่าที่ลูกเขยกู มันขยันอีหลีว่ะโอ้ย เป็นตาภูมิใจแท้ลูกสาวดอก <laughs>
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยมีอย่างไรวะ น่ะ กินน้ำเข้าไปแล้วปวดเงียวเลยบาดนี่ โอ้ย มา งามมักม่วงบ่ สิห้านให้เบิดนี่มา
ปาด หูเหี่ยวปันบังตะไล ลำใหญ่ปันบังไปแสน ตายห่าเลย เขื่อนแตก น้ำซัดออกมาบนเขื่อนแตก โอ้ยตายแล้ว ลูกกูสิไหวบ่เนี่ยเนี่ย ป๊อด สันเขื่อนตัวเนี่ย โอ้พอๆเป็นกัน คือของแม่เลย โอ้ตื่นเถอะแม่ โอ้ยมานอนหลับยังเนี่ย
ยังอ่ะพอ
โอ้ยกลับบ้าน
โอ้ ท่านไหนฝันเลย
โอ้ยบ่ต้องฝงบ่ทังฟังละเก็บมาเก็บมา
นี่ก็อ้ายบ่เคยแหย่เนาะตั้งแต่เจ้ามานี่เคยหัดแหย่นี่ล่ะ
เบิ่ง หยับมานี่ มันต้องปั่นก่อนนี่จั่งซี้จั่งซี้
เอาติ
ปั่นจั่งซี้เอาน้ำลายลูบหัวมันก่อน
อ๋อ โอ้ย ข้อยเสียวไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวหัวมันสิแตก เอาลองเบิ่ง เจ้าจั่งแม่นคักเนาะ งูส่ำนี้ก็แหย่บ่เข้า
อีแม่อีแม่
แม่นหยัง
เจ้ามานี่จะเข้าสะก่อนไปฟังอันนี้ข่อยก่อนนี่มาเร็วๆอย่าเฝ้าล่าง
ฟังอีหยัง เดี๋ยวกูล้างมือจากบาทก่อน
มาเร็ว
เออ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 
อืมเจ้ามันน้อย
เข้าไป
ยังยังบ่ทันได้เข้าเลยนี่อ้ายเจ็บไปเบิดแล้ว
เฮ้ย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 สูพากันเฮ็ดหยัง ยามมือวอกมือเว้นสู่กับบ่เว้นเนาะ โอ้ย จะไม่ไม่อยากอายผีสางเทวดา
เขาให้แหย่ยามกลางวัน ยามกลางคืนมันบ่เห็นหุ่ง
โอ้ยกูก็แย่แต่ยามมื้อคืนกูก็ยังได้สู่สองคนมาเนี่ย สู่ลงมาคุยกันด้วย น้องก็เป็นสาวยังสิมาแย่กันยามมื้อเว้นให้น้องได้ยินอยู่ ยามมื้อคืนสู่คือบ่เฮ็ด โอ้ยโอ้ย มาแย่กันยามมื้อเว้นให้น้องได้ยิน
เอานี่แหย่ให้เบิ่งแหน่
เป็นหยังล่ะแม่
อุ้ยไปล้างถ้วยมึงสิมาฟังอีหยังเขาอุ้ย
ไปแม่แม่
มาแหย่ให้ข้อยก่อน
โอ้ยสูแย่เอาโลดจังสั่นกูแย่บ่เห็นหุ่งดอก
น่าจะได้แล้วมั้ง อืม เอ้ยไม่มาสักทีวะ
ว่าอยู่พอดีว่ะ
อ้าวอีมาพอดีเลยมามานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ นั่งเนี่ย
เออมามากินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อน
เออเออ
อ่า
คือทรงแปลกๆแต่ว่า
เอ๊ะคืออย่างนี้นะ
ฮะ
คือกูมีเรื่องอยากจะให้ช่วยว่ะ
แน่หากว่าแล้วว่ะทรงแปลกๆสิไม่ยัง
คือ คือกูอ่ะชอบคนในครอบครัวมึง
หืม มักคนในเฮือนค่อย
กูเออกูอยากให้มึงช่วยกูหน่อยได้ไหม
อย่าบอกเลยว่าเจ้ามักเมียค่อย
ใช่
อืมหรือว่าเป็นอีตอง
ใช่
เป็นอีลิน
อืม
อีแบมวะ
ก็ไม่ใช่นั่นแหละเออ
เอ้าที่ไรมามันคือเบิร์ดเหรอวะ เฮ้ย
ดี
หรือว่าแม่เฒ่าอ่ะ
เออ
ฮะ
ใช่เลย
ฮะ
ใช่ใช่
ยายมด
เออ
โอ้
กูก็เลยอยากให้มือเนี่ย ช่วยหาวิธีที่จะให้กูได้สมรักกับยายโมะหน่อย
โอ้ป่านนั้นหัวเจ้าก็ได้ มันก็บ่ยากได้ล่ะการสิได้ยายมดเนี่ยอืม
เออ
บ่ยากเอ่อเอาจังซี่
เออ
เจ้าไปซื้อเหล้ามาสองขวดนะ
เราสองขวด
เออขวดหนึ่งกันเจ้าก็ไปกินกับยายมด
กินกับยายโมะเอาแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ให้ค่อยเด้ค่าจ้างเนาะ
อ๋อ
โอเคป่ะ เออ แล้ว คือจังซี่คือยายมดเป็นคนบ่เคยกินเหล้าเด้ บ่เกินขวดรับแน่นอน คือกันกับหมู่ค่อยนี่ละหมู่ค่อยคือกันเป็นคนบ่เคยกินเหล้า
อืม
นั่งนำค่อยเนาะบ่พอขวดรับเลย
นี่มึงพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ของไอลีแล้ว ใช่แม่นยายมดรับแม่นบ่ อันนั้นก็เรื่องของเจ้าเลยบัดนี้ โชว์ลีลามวยแม่ไม้มวยไทยได้เต็มที่เจ้าอยากเอาท่าไหน
อืม
อืม
ก็ดีว่ะวิธีนี้อ่ากินเหล้าอีกกินเหล้าอีก
อ่า อ่า
เอออันนี้ถือว่าหมดแล้วนะขวดหนึ่งของมึงอ่ะ
เออดิฮะฮะฮะเบิร์ดใส่ได้เลย
นี่ไง มึงกินอยู่คนเดียวเลยกูยังไม่ได้กินเลย
อ่ะ อ่ะอ้าว จะสั้นเลยเว้ย
เอาตามนี้นะ เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งขวด นะไปไปละไปซื้อเหล้าก่อน
แม่ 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 แม่หายไปใส่มาเบิดมือ โอ้ย แม่
ยังไม่เนี่ยเนี่ยห้องโวเวกโวเวกอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ยินเห็นอีแม่บ่
อ๋อยายมดวะเอ่อโอ้ยสงสัยเราสิไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านอื่นมั้ง
บ่ได้อินอีแม่น่ะสิไปใส่มาใส่ก็ต้องบอกเด้แต่มือเนี่ยมันเงียบแปลกๆแหม
โอ้ยมันบ่แปลกดอกภาษายายมดหายตัวไปซื่อๆไหม
เฮ็ดจังไดดีวะอินซอยไม่หาเนี่ยเอา
สิไปหาเราอีหยังบ่ต้องหรอก
หรือว่าแม่สิไปที่ไหนที่วะ
เฮ้ยมันพิธียายมดบ่เคยไปจากเทื่อเราบ่ไปดอก
แม่ก็ต้องไม่หาเบิดแล้วแม่อินเหลือที่ไหนที่นี่แหละบ่ได้ไปหาไปหาก่อน
เอ้ยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนั่นพิธีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมเขียวแท้เนาะกู
วันนี้น้องโมโคสวยเสกกูแน่ๆ
อุ้ย
อุ้ย
ไอที
ฮะ
เจ้าจมอย่างมุบมีบูมีของเจ้านี่ฮะ
ครับเปล่าเปล่าเปล่าพี่แค่บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหล้ากำลังจะหมดแล้ว
อ๋อจ้า แมนอยู่บ่ บ่แมนไอทีน่ะสิลอยเฮ็ดข่อยบ่
อ่ะ เปล่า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 นี่เดี๋ยวพี่รีเหล้าให้นะ
โอ้ยน้องหมดว่าเรียนซื่อๆจ้าไอที
เออ น้องโม
หืม
กินเต็มที่นะเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง
อืม
อีมาโมบอกว่านี่มันก็จะหมดขวดแล้ว ยังไม่หลับเลยเนี่ย มามามารีรีอีก อร่อยไหม
อืม ขออีกจ้ะ
นี่พี่บอกแล้วเหล้าของพี่นี่สุดยอดเลย
โอ๊ย เอ้ย มึงยังอย่างมึงจะสิวะ
น้องน้องโมน้องโม
โมนอโมแม่แม่แม่
น้องโมหน้าหน้านี่นะ
เออได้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 
น้องโมหน้านี่นะ
บ่มีปอหอบ่มีปอหอไอ้โอ้ยไอท
เออ เออี ใจเย็นๆเดี๋ยว
เออ
พี่จะเอาเหล้ามาให้อีก
โอ้ยเนาะโอ้ยจะเป็นยาก เอา ไอที
อ่ะฮะฮะ
เจ้าเห็นตีนันนะให้เรานะ
เออเออ
โอ้ยไอทีนี่เนาะ ไวไว อืม
เออเหล้านะ
เอาจอกได้จอก ยกเด้อคันบ่มีซักซ่าหลาย
นี่
เอามา
เจาะเจาะเจาะ
โอ้
เออ
ยขอซีมึงดูเรานี่มันเป็นจังไดคือแซ่บคักแซ่บแน่
อันนี้กะแกล้
กาแก้เลยเออ
เอ้ น้องโมนี่ใจเย็นๆสิรอพี่ด้วยสิ
เอา ไอ้ที ซัมนี่เจ้ากับเมาแล้วตีนี่ฮะ
ใครเมาผมยังไม่เมาหรอกน้องโม
เอา
มามามาเดี๋ยวผมรีเหล้าให้อีก
ไอที
อืม
ไอที
ฮะ
เจ้าจะเฝ้าหลับตื่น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 
เออเออยังไม่ลาเออน้องน้องน้องโม ว่าแต่ วันนี้นี่บรรยากาศน่าเสียตัวเนาะพี่ว่าเรามา สักหนึ่งทีเถอะ
โอ้ยไอที
นะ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 น้องโมนะ
เดี๋ยวจะเฝ้าเหี่ยงของไอทีนี่สักทีนี่
นะ สักทีเถอะ
โอ้ย
เอาเอาหยุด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 
ฮะฮะฮะ
หยุด
อะไรอะ
ไอ้ที่
อะไร
มันคือว่าร้อยแม่ข่อยแบบนี้เอาเฮ็ดจังสี่ไอ้ ฮะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ทานอะไรเลยนะนี่นี่ยายโมโยเอง ไอ้ไอ้
ฮะฮะ
ไหนมึงบอกว่าขวดเดียวหลังให้นี่หมูไปสองขวดแล้วก็ต่อยหนึ่งหายยังไม่หลาเลยไหนมึงบอกว่าหมูมึงเป็นผู้ชายยังหลาเลยขวดเดียวเนี่ย
หมู่ค่อยไม่ได้กินเหล้า
เอาแล้วทำไมมึงบอกว่ามันสโลอ่ะ
เอามาถือขวดเหล้าตีหัวเนาะสลบเลย
เออมือนี่ไม่ใช่เจกับกูเลย เออ
เออเออเอออะไอเทีย
กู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 ไปนอนแล้วนะ
ไอเทียจะฟ้าไป ถ้าคอยก่อน
เดี๋ยว บางอินนี่มึงตัวไอ้ที่มาสุมหัวกันมันลอยอีแม่มันบ่
เอ่อคือเอ่อกับบอกหูเนาะมันก็ เราบอกว่ามักอีกเนาะ
โอ้ยมึงสุดสองคนมันต้องเถียงกันแล้วพวกสุดสองคนน่ะผิดทั้งคู่
ฮะ
พี่อีหยังแม่
ว้ายกับผิดตรงที่ว่ากูท่าเวลานี้มาตั้งดนแล้วอีกอย่างนะกูกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มมึงหัวบ้า บักอิน
เอ่อ อะ
มึงต้องสดใส
สดใสสดใสจังได
ตอนนี้เด้อกูอารมณ์ค้าง ไปไปอิน
เออ